ครับ สวัสดีครับคลิปนี้ก็ผมก็จะพาเพื่อนๆนะครับมาเที่ยว งานลอยกระทงที่ ท่าน้ำนนท์นะฮะนี่ บรรยากาศนะฮะ นี่ตอนนี้บรรยากาศนะฮะเดี๋ยวเราเข้าไปงานกันเลยดีกว่า นี่ฮะ สวัสดีครับ นี่ครับก็มีการมาตรการตรวจโควิดนะฮะนี่ฮะ
ไม่ได้เฮียไม่ได้ ไอ้นกมึงฟัง
ก็มีการตรวจ วัดอุณหภูมินะฮะแล้วก็กดเจลแอลกอฮอล์ครับตามมาตรการ โควิดนะฮะก็นี่ เพื่อนเข้าไปข้างในกันแล้วนี่โซนแรกฮะก็จะเป็นพวกของกินนะฮะเนี่ย ของกินยั่วน้ำลายต่างๆอ่ะนี่ไส้กรอกอีสานนี่ มีไส้กรอกอีสานนะฮะ นี่เราจะไปเรื่อยๆกันดีกว่า ก็มีของหลากหลายครับ แต่ปีนี้ก็จะไม่มีการจัดงานประกวดสาวน้อยนพมาศนะเพราะว่า มันเป็นช่วงโควิดนะฮะ ก็ตามมาตรการแล้วก็ไม่มีงานแบบรื่นเริงนะฮะ ก็จะมีแค่อย่างนี้ฮะ มีของขายนี่ตามนี้เลยฮะ มียำขนมจีนโอ้เยอะแยะเลย นี่ของจิปาถะก็มีนะฮะ นี่อันนี้หมูปิ้งนะฮะหมูปิ้งไม้ละ5 บาทเอง มีเยอะแยะเลย อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้ต้มเครื่องในนะฮะ นี่ครับต้มเครื่องใน อันนี้ก็เป็นน้ำอ้อยนะฮะนี่มีหลายอย่างมากเลย นี่ตรงนี้ก็จะเป็นนี่ฮะโซน ตลาดนนท์นะฮะนี่ มันมีกระทงขายด้วยฮะก็แล้วแต่ตามราคาครับ งานนะครับจัดถึงวันนี้วันเดียวนะฮะก็ ยังมีเวลานะครับถ้าใครอยากมาก็มาได้นะที่ท่าน้ำนนท์นะฮะ ยังมีเวลานะฮะ ยิ่งดึกคนยิ่งเยอะนะฮะ มาได้นะฮะที่ท่าน้ำ ปีนี้ก็จะของไม่เยอะเหมือนปีกันก่อนนะเพราะว่า โควิดด้วยอะไรด้วยนะ นี่ถ่ายแบบฟุตลองเฉดไปเลยคือไม่มีคัด สดๆไปกับสดๆนะฮะจากท่าน้ำนนท์ รายการสดๆเลยไม่มีการตัดไม่มีการคัดทั้งสิ้นฮะ นี่สองข้างทางก็จะปิดแล้วนะฮะ บางร้านก็อาจจะยังเปิดอยู่นะฮะ ขออภัยนะเสียงเพลงจะดังนิดนึงนะฮะ นี่ครับไฮไลท์ของ ท่าน้ำใครมาก็ต้องมาซื้อที่นี่ฮะนนท์เบเกอรี่ครับ ถือว่าเป็นแลนด์มาร์คอย่างหนึ่งของท่าน้ำนนท์นะฮะนี่ตอนนี้ก็ปิดแล้วนะฮะ นี่ผมพาเพื่อนๆเข้าไปดูข้างในนี่ ก็ถ้าใครก็แบบมา กับเพื่อนฮะก็ จูงไม้จูงมือเพื่อนกันไปด้วยฮะเดี๋ยวเพื่อนหลงกันนะฮะ อันนี้เป็นขนมจีนบุฟเฟ่ต์นะฮะก็เติมผักได้ไม่อั้นนะฮะ มีหลายอย่างมากเลย นี่อันนี้น้ำหอมนะฮะน้ำหอมสำหรับ ใครที่อยากเอาไว้ประดับไว้ในห้องครับนี่ฮะน้ำหอม แล้วก็มีผ้าปูนะฮะนี่ผ้าปูที่นอน นี่ครับผ้าปูที่นอนมีหลายอย่าง มีหลายอย่างมากเลยนะฮะ นี่นาฬิกานะฮะนาฬิกา นี่ฮะใครคอแห้งก็มีร้านชาไข่มุกนะฮะ มีกระเป๋านะครับ
ได้ค่ะราคาเดียวราคาเดียวดูได้เลย
นี่ครับ ถ้าอยากติดฟิล์มก็นี่ครับฟิล์มกันรอย 100 เดียวนะฮะ กระเป๋าก็มีนะฮะนี่ แมสก็มีนะฮะ นี่ฮะแว่นตาฮะ อะไร50 บาทเองนะฮะแว่นตานะฮะ แล้วก็เนี่ยน้ำหอมนะฮะ กางเกงนะฮะตัวละ30 บาทนะคะ นี่ นี่มีกางเกงหลากหลายสีมากเลยตัว ไซส์ นี่ นะครับก็สำหรับ คุณพ่อคุณแม่ที่พาลูกๆมานะก็อาจจะนี่ฮะ ของเล่นนี่ฮะของเล่นนะฮะ ครับผม นี่ครับตอนนี้ก็คนก็จะเริ่มเยอะขึ้นนะฮะก็ อย่างที่บอกครับใครมาเป็นคู่นะฮะก็จับ มาเป็นคู่หรือว่ามาเป็นครอบครัวก็จับไม้จับมือไว้นะฮะกันหลงนะฮะ ยิ่งดึกคนยิ่งเยอะนะฮะ น้ำหอมซื้อประจุกนะฮะ กางเกงยีนก็มีนะฮะนี่ กระทงน่ารักน่ารักก็มีนะฮะ ไก่ทอดนะฮะไก่ทอดไก่ทอดร้อนๆเลยนี่ นี่ครับเป็นคางกุ้งทอดกรอบนะฮะนี่ นี่เป็นเคบับนะฮะมีไก่กับเนื้อนะฮะ ก็นี่เป็นเนื้อทอดนะฮะ นี่นะครับทาโกยากิแล้วก็นี่ครับ ใครอยากเปลี่ยนเคสมือถือหรือซื้อสายชาร์จก็มีร้านนี้นะฮะนี่ มีหลายอย่างมากเลย นี่แหนมอันละ10 บาทนะฮะ ทอดมันปลากายทอดมันปลาหมึกนี่นะฮะนี่ นี่ฮะก็จะเริ่มเข้าสู่กระทงนะครับก็ กระทงสวยๆก็มีนะฮะแต่ก็แพงนะฮะ นี่เราเริ่มเข้าใกล้แล้วครับคนก็จะเริ่มเยอะขึ้นเห็นไหมฮะ นี่เราฝั่งนี้ว่ามีอะไรบ้าง นี่ครับฝั่งนี้ก็จะเป็นไข่ปลาหมึกนะฮะนี่ไข่ปลาหมึก แล้วก็นี่ฟิล์มกระจกนะคะ49 บาทเองนะฮะ นี่ฮะ
ดมได้นะคะ test กลิ่นก่อนได้นะคะจะนั่งก็ไปปูเสื่อนั่งตรงนู้น ลอง test ดูได้จ้า
นี่ของดองก็นี่นะครับยำต่างๆกุ้งดองปูม้าดองแซลมอนดองนะฮะ นี่มีหลายอย่างมากเลยมีปลาหมึกย่างนะฮะ นี่ยำลูกชิ้นนะฮะ แล้วก็ขาตั้งกล้องขาตั้งโทรศัพท์ก็มีนะฮะ นี่ครับซูชินะครับนี่ซูชิชิ้นละ10 บาทนะครับนี่สาหร่ายพวงองุ่นก็มีทาโกยากิก็มีนี่เสื้อสวยๆนะคะนี่ โอ้ยมีลาลิซ่าด้วยอยากได้อะแต่ว่าไซส์มันไม่ได้อะ นี่ก็มีเคบับเหมือนกันนะฮะ นี่ลูกโป่งสำหรับเด็กๆนะฮะ เด็กๆคนไหนอยากได้ก็อ้อนคุณพ่อแม่มาซื้อนะฮะ นี่รองเท้าครับ คู่ละ60 บาทนะฮะนี่ครับรองเท้าครับคู่ละ60 บาทนะฮะ นี่แล้ว นี่ฮะก็จะมีหมี่ยำเหมือนกันนะครับ แล้วก็นี่ขนมวัฟเฟิลหรือขนมรังผึ้งนะฮะ นี่กระทงฮะก็เป็นกระทงสวยๆนะคะนี่ มีหลากหลายแบบเลยรับคนนี่ ใช้คนละครึ่งก็ได้นะฮะเพราะบางร้านเขาก็รับนะฮะ นี่ฮะก็นี่ signature หนึ่งนะครับของท่าน้ำเขานะฮะปัง85นะฮะนี่เป็น signature ของ AI ของท่าน้ำนะฮะ นี่ก็เปลี่ยนฟิล์ม50 บาทนะฮะ นี่กระทงหลากหลายแบบมากเลย มีหลายไซส์หลายขนาดนะฮะเลือกดูกัน มีหลายอย่างเลย แบบน่ารักน่ารักก็มีนะฮะนี่ นี่สำหรับโซนเด็กๆนะเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันดีกว่านะคะ นี่พาเพื่อนเข้าโซนนี้ดีกว่า นี่ นะครับปูนปลาสเตอร์ครับเอาไว้ใครอยากนั่งปลา นี่ครับปูนปลาสเตอร์ครับนั่งระบายสีนะฮะ หรือจะนี่ครับบีบีกันนะฮะนี่ ย้อนวัยเด็กนะครับบีบีกันนี่ย้อนวัยเด็ก นี่รถไฟเด็กนะครับรถไฟเด็กก็มีนะฮะ นี่อันนี้เลยนี่ใครเคยเล่นมั่งเอ่ยช้อนปลา 3 ไม้ 20นี่ใครเคยเล่นมั่ง นี่แล้วอันนี้ใครเคยเล่นยกมือขึ้น นี่รถแข่ง ที่ใครเคยเล่นยกมือขึ้น นี่เป็นไงแล้วก็นี่ฮะ แมคโครตักลูกอมนะฮะนี่ ก็20 บาทก็จะได้รอบหนึ่งฮะนี่แต่ ผมเคยเล่นนะนี่ ยิ่งได้ยิ่งเยอะนะแล้วก็นี่ครับ เทมโพลีนสำหรับเด็กๆนะฮะนี่ สำหรับคุณพ่อแม่ที่พาเด็กๆมาฮะก็ พาลูกๆมาเล่นที่นี่ได้ฮะระหว่างรอครับ บ้านลมก็มีนะคะนี่บ้านลม มี2จุดเลยเอาล่ะเดี๋ยว เราไปดูข้างนอกกันบ้างดีกว่า นะฮะปูปัตเตอร์นะฮะ ชุดละ40นะฮะ30ก็คือตัวเล็กนะฮะ ตอนนี้ก็อยู่ตรงโซนท่าน้ำแล้วนะฮะ นี่ฮะก็ กระทงสวยๆนะฮะนี่มีหลากหลายแบบมีทั้งใบตอง มีขนมปังด้วยนี่ ขนมปังก็จะไปช่วยโลกนะครับรักโลกเข้าไปอาหาร เป็นอาหารให้ปลาได้นะฮะแล้วก็นี่ฮะ ไข่คอแห้งก็มีเนี่ยน้ำมะพร้าวแล้วก็ลูกชิ้น ปิ้งนะฮะนี่ชิ้นปิ้งน้ำจิ้มแซ่บนะฮะนี่ ไม้ละ10 บาททุกไม้เลยนี่ อันนี้ก็มีหลายอย่างนะครับ นี่ของเล่นก็มีนะฮะนี่ ดาบเลเซอร์ต่างๆนะสำหรับน้องๆนะ หรือใครที่พา หรือคุณพ่อคุณแม่ที่พาลูกๆมานะฮะนี่ กระเพาะปลาก็มีนะฮะกระเพาะปลา นี่บรรยากาศก็ นี่ครับก็คนก็จะเริ่มเยอะขึ้นนะครับ ก็วันนี้ก็ถือว่าโชคดีนะที่น้ำมันลดแล้วนะฮะ ซึ่งก่อนหน้านี้ท่าน้ำนนท์คือน้ำท่วมนะฮะประสบน้ำท่วม แต่ตอนนี้คือน้ำลดแล้วนะฮะก็ แต่ก็ยัง ก็ต้องลอยกระทงกันด้วยความระมัดระวังนะครับเพราะว่า ถ้าลอยไม่ระมัดระวังก็อาจจะเกิดเหตุ ไม่ดีขึ้นได้ครับนี่ ระหว่างนี้ก็จะเป็นนี่ครับกระทงหลายแบบเลยนะฮะ นี่มีหลายราคาแล้วฮะ สูงสุดก็100นะฮะนี่ร้านนี้นะฮะ นี่ก็มีหลากหลายนะฮะ ก็ ถ้าใครหิวก็นี่ครับอาหารตามสั่งแล้วหลายอย่างมากเลยครับตรงนี้นะครับเป็นสตรีทฟู้ด นะครับ ข้างบนก็ใครอยากจะมาลอยครับก็มานะฮะก็ บรรยากาศก็ คร่าวๆอย่างนี้นะครับก็ ถ้าเกิด ใครยังไม่มาลอยเนี่ยก็ มาได้ครับที่ท่าน้ำนนท์ครับหรือว่าถ้าใครแบบ กลัวโควิดนะครับก็สามารถลอยกระทงออนไลน์ได้นะฮะก็ตามสะดวกครับท่านสะดวกแบบไหนก็ อย่างนั้นเลยครับก็วันนี้ก็ต้องขอตัว ลาไปก่อนครับถ้าเกิดมีคลิปอะไรดีๆผมจะ มาอัปเดตให้เพื่อนๆฟังกันนะครับโอเคขอตัวไปลอยกระทงกันนะครับบ๊ายบาย